การยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินที่ถูกต้อง ผู้ยื่นต้องจัดทำบัญชีตามประกาศคณะกรรมการปปช.เรื่องแบบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน พุทธศักราช 2563 ซึ่งเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 พร้อมแสดงเอกสารหลักฐานประกอบแต่ละรายการให้ครบถ้วน ทั้งนี้ กฎหมายยังกำหนดให้ผู้ยื่นต้องแนบสำเนาแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภงด 90 หรือภงด 91 ในปีก่อนหน้า พร้อมใบเสร็จการชำระภาษีมาพร้อมบัญชีด้วย รายละเอียดที่ต้องกรอกในการจัดทำบัญชีส่วนที่ 1 ในหน้าที่ 1-4 จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ยื่น อาทิ ชื่อ ที่อยู่ อาชีพ ตลอดจนรายละเอียดบุคคลในครอบครัว ได้แก่ บิดา มารดา คู่สมรส บุตร และพี่น้อง ส่วนที่ 2 ในหน้าที่ 5 เป็นข้อมูลรายได้ ส่วนหน้าที่ 6 เป็นข้อมูลค่าใช้จ่ายและข้อมูลการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ในรอบปีภาษีที่ผ่านมา รายได้ในกรณีเข้ารับตำแหน่ง เป็นรายได้ประมาณการในปีที่เข้ารับตำแหน่งทั้งปี โดยคำนวณตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 31 ธันวาคม ของปีที่เข้ารับตำแหน่ง รายได้ในกรณีพ้นจากตำแหน่ง เป็นรายได้ตั้งแต่วันที่เข้ารับตำแหน่ง จนถึงวันที่พ้นจากตำแหน่ง ค่าใช้จ่ายให้คำนวณในช่วงเวลาเดียวกันกับช่วงเวลาที่แสดงรายได้ ทั้งนี้ให้แสดงแยกส่วนของผู้ยื่น คู่สมรส และบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ รายการทรัพย์สินที่ผู้ยื่นบัญชีต้องแสดง 1. เงินสด เมื่อมีเงินสดตั้งแต่ 300,000 บาทขึ้นไป ต้องแสดงและแจ้งวัตถุประสงค์การเก็บเงินจำนวนดังกล่าว และหากมีมากกว่า 2 ล้านบาท เจ้าหน้าที่ปปช.จะเข้าทำการตรวจนับ ทั้งนี้หากเป็นเงินสกุลต่างประเทศให้คำนวณอัตราแลกเปลี่ยนในวันที่มีหน้าที่ยื่นบัญชี 2. เงินฝาก ได้แก่ เงินฝากทุกประเภท สลากออมทรัพย์ บัตรเงินฝากในธนาคารพาณิชย์ และสถาบันการเงินอื่น โดยแนบเอกสารประกอบคือ สำเนาสมุดบัญชีเงินฝาก หนังสือรับรองหรือ statement ที่แสดงรายการเคลื่อนไหว โดยใช้ยอดเงินคงเหลือณวันที่มีหน้าที่ยื่นบัญชี 3. เงินลงทุน หมายถึง เงินลงทุนในหลักทรัพย์รัฐบาล และที่รัฐบาลค้ำประกัน หลักทรัพย์ จดทะเบียนและรับอนุญาต และเงินลงทุนอื่นโดยแนบเอกสารประกอบคือ สำเนาพันธบัตรใบหุ้น หรือหนังสือรับรองจากตัวแทน หากเป็นการลงทุนอื่น อาทิ บริษัท ห้างร้าน ให้แสดงเอกสารใบจดทะเบียนบริษัท หนังสือรับรอง หรือสำเนาใบทะเบียนพาณิชย์ พร้อมภาพถ่ายกิจการหรือภาพถ่ายสวนลำไย 4. เงินให้กู้ยืม หมายถึง เงินที่ให้บุคคลหรือนิติบุคคลกู้ยืม โดยให้แสดงเอกสารสำเนาสัญญากู้ยืม หนังสือรับสภาพหนี้จากลูกหนี้ และสำเนางบการเงินประจำปีที่ปรากฏรายการกู้ยืมของนิติบุคคล 5. ที่ดิน หมายถึงที่ดินที่มีเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ หรือมีสิทธิครอบครองตามกฎหมาย โดยแนบสำเนาโฉนดที่ดิน หรือเอกสารแสดงสิทธิครอบครอง เช่น สค1 นส3 สปก4-01 ตลอดจนสำเนาสัญญาซื้อขาย โดยแสดงเฉพาะราคาที่ดิน หากที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกับบุคคลอื่น ให้แสดงเฉพาะส่วนของตนเอง คู่สมรส และบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ 6. โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง ได้แก่ บ้านพักอาศัย อาคารพาณิชย์ ห้องชุด โกดัง และสิ่งปลูกสร้างอื่น ๆ ให้แสดงรายการเฉพาะสิ่งปลูกสร้าง ไม่รวมราคาที่ดิน โดยแนบหลักฐานอาทิ สำเนาทะเบียนบ้าน หรือสำเนากรรมสิทธิ์ พร้อมภาพถ่ายสี 7. ยานพาหนะ อาทิ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ เรือยนต์ เครื่องบินส่วนบุคคล โดยแสดงหลักฐานประกอบ ได้แก่ สำเนาคู่มือจดทะเบียน สัญญาเช่าซื้อ หรือเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ พร้อมภาพถ่ายสี 8. สิทธิและสัมปทาน หมายถึง สิทธิในทรัพย์สินทางวรรณกรรม ศิลปกรรม และการได้รับอนุญาตจากรัฐ ให้เข้าทำประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารสาธารณะ หรือทรัพยากรธรรมชาติ ตลอดจนสิทธิที่รัฐหรือเอกชนรับรอง และสามารถคำนวณเป็นตัวเงินได้ ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ กบข.โดยแนบ สำเนาเอกสารแสดงสิทธิดังกล่าว หนังสือรับรองมูลค่าเวนคืนประกันชีวิต ณ วันที่มีหน้าที่ยื่นบัญชี 9. ทรัพย์สินอื่น ๆ เป็นทรัพย์สินที่นอกเหนือจากรายการที่กล่าวมาแล้ว ได้แก่ 1. อัญมณี เครื่องประดับ 2. ทองคำ 3. อาวุธปืน 4. นาฬิกา 5. งานศิลปะ ซึ่งแต่ละรายการรวมกันตั้งแต่ 200,000 บาทขึ้นไป และ 6. ทรัพย์สินอื่นนอกจาก 1-5 มีมูลค่าต่อชิ้นตั้งแต่ 200,000 บาทขึ้นไป ให้แสดงพร้อมแนบภาพถ่ายสี โดยแยกทรัพย์สินและแสดงมูลค่าแต่ละรายการ รายการหนี้สิน นอกจากแสดงทรัพย์สินแล้ว ผู้ยื่นบัญชีต้องแสดงรายการหนี้สินโดยใช้ยอดหนี้คงเหลือ ณ วันที่มีหน้าที่ยื่นบัญชี ได้แก่ เงินเบิกเกินบัญชี หนี้ค้างชำระบัตรเครดิตทุกประเภท รวมกันตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไป เงินกู้จากธนาคาร สหกรณ์ออมทรัพย์ และสถาบันการเงินอื่น หนี้สินที่มีหลักฐานเป็นหนังสือ ให้แนบเอกสารหลักฐาน อาทิ สัญญากู้เงิน สัญญาเช่าซื้อสเตทเมนต์ หนังสือรับรองยอดหนี้ หนังสือรับรองหนี้คงเหลือหรือสำเนาใบเสร็จรับเงิน ที่แสดงยอดหนี้คงเหลือ ณ วันที่มีหน้าที่ยื่นบัญชี กรณีหนี้สินที่ไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือ ให้จัดทำเอกสารระบุ ชื่อสกุล และที่อยู่ปัจจุบันของผู้ให้กู้ พร้อมยอดหนี้คงเหลือ เมื่อกรอกข้อมูลแต่ละรายการครบถ้วนแล้ว ให้นำยอดตัวเงินทั้งหมดมากรอกข้อมูลในหน้าที่ 7 เพื่อเป็นยอดรวมทรัพย์สินและหนี้สินแต่ละรายการ โดยแยกเป็นส่วนของผู้ยื่น คู่สมรส และบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ในแผ่นสุดท้าย ให้ผู้ยื่นกรอกจำนวนเอกสารที่แสดงมาในแต่ละหมวดรายการ โดยนับเป็นจำนวนแผ่น อย่าลืม ผู้ยื่นต้องลงลายมือชื่อกำกับบัญชี และเอกสารทุกแผ่นทุกหน้า